ดิฉันกับมาหาโมได้ค่ะโมนี่ก็คือนานมากแถวโมนี่ กับว่ามาถืองานอยู่นะ
ถือป่ะเรา
ถือกระถือที่ละ
ขอกราบและพี่น้องทั้งหลายและผู้หญิง
กันถืออยู่ ฮะดิว่าแมนซีแมนเราบอก
บ่แม่นมาหรอบ่
ผู้ชายมากมายคือกระเทยไม่นึกเลยว่าที่เกิดมาหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายกับว่าหลายเท่ากระเทยพวกกระเทยละเขาอยู่กันเป็นหมู่กระเทยพระกระเทยกูมีอยู่มากเลยกระเทยเท่ากระแห่งมีละลายเท่าจนเขาเอิ้นยายกับว่าเศร้าเป็นกระเทยพวกกระเทยเขาอยู่กันเป็นแหล่งถ้าใครอยากมีแหงให้ไปหาพวกกระเทย พวกกระเทยชอบเลี้ยงเนื้อย่างเกาหลีถ้าผู้ชายหน้าตาดีเลี้ยงเนื้อเกาหลีทุกวันเลย
โอ้
มันก็อยากแต่ละเฮ้อ
ไม่อยากเนื้อย่างเกาหลี
อันเป็นจังไหนกับข้ามือนี่เป็นมือสันวันดีได้ข้ามือนี่วันพยาบาลนะคะอันหมูเข้าได้หลายไปไซเบิร์ด
เมื่อย จังวะมาเมื่อนี้จังไหนจังสันประเทศนี้ทึ่งเมื่อยทึ่งสัน
เป็นหนาแปลกๆเมื่อวานนี่ได้มาบอกกับ
บอบ่ได้มาเมื่อวานเสียดายเมื่อวานไปเห็นหยังกะยะสอน
เมื่อวานไปเห็นอย่างก่อน <laughs> เนื่องจากความจริงคือ
ค่ะอัน
แนวเขาเห็นบ่ค่อยอยากจะ
แมนก่อนจ้าพากันมาเฮ็ดอีหยังดอกค่ะ
จังหวัดเมื่อยสันเดมือเนี่ย เหนื่อยนะคะคุณพยาบาลค่ะท่านจันพยาบาลเหนื่อยเหนื่อยวันนี้
อันก็เป็นแต่ได้เงินนะคะ
โอ้ อันไม่เมื่อยนี่เท้าหายอย่างก่อน
เอาก็ขึ้นมากกะสิถามหาเงินสันเดเดียวนี่
โอ้เนาะ
เมื่อยเป็นโรคประจำตัวจังไดจังสันถ้าเบิ่งดูเดี๋ยวเนี่ย
อันเป็นหยังคะจังสัน
เป็นโรคเบาหวาน
เอาเป็นหยังคือจังเป็นเบาหวาน
เอาจักแล้วเบาหวานและคณะคุณน่ะนับได้จักหาจักหกโรคคุณละ
หอยมันเป็นตามวนแถวนอกบ้านนี่มันอยู่
ไปถามว่าคุณหมอคะดิฉันเป็นโรคอะไรวะสันหมอตอบ
หมอมาจังไหนคะ
เบาหวานและคณะครับวะสัน บ่บอกเลยโรคอีหยังแน่บ้าจะสิเป็นตาลาย
เป็นตาลายเนาะ
ยาก็ไม่ได้กินสักนิดเดียวนี่
เป็นหยังคือบ่ได้กิน
สีเอา
กันนึกว่ามันสิว่าเป็นนักเลยสิโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยบ่หนักดิ
เอามาอีกแล้ว
ไทยบ้านที่เมืองแต่ยาจะเป็นหอบคนนี้เดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้ยผู้ขาก็ไม่ได้ได้แล้วสีเอา
ไข่เนาะไม่ได้กิน
ฮะ
ไข่เดียวไม่ได้กิน
บ่ใครใครบ่ได้กินจังวะสีเช้ากลางวันเย็น
โอ้ยบ่ค่อยสินักเลย
เช้ายี่สิบสี่ยูว่าสั่นหมอว่า
แม่นเจ้าเนาะ
โอ้ยบนมันตายแล้วบอกปานนั้นก็เลยยี่สิบสี่ยูพุ่นนะ
เย็นอีกสิบแปดยูว่าสั่นหมอว่า จังว่าบ่ได้กินคือหมูคือว่าเขาสะเด็ดเนี่ย
อันเป็นหยังก่อค่าคือติดดอกไม้ทางนี่คะ
ฮะ อาปากเสียงดังเป็นมะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านม
เออต้องมาอำพรางเขา
โอ
ไปเห็น
บอก
ให้มันทอกัน
้
คอยนึกว่าเจ้าบริจาคอวัยวะน้ำเพิ่นแหม
โอ้
จังว่าชิบริจาคให้ซุปกระเทยอยู่ได้เดียวเนี่ย
พอดีล่ะคอยบ่ขั้นได้มีเนาะก็ให้คอยมีน้ำแน่
เอาเลยเดี๋ยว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  ว่าแล้วไม่เอียงกันละเนี่ยเอามายังเขียง
คอยไปดอยอินทนนท์มา
ไปเห็นหยังต่อยอินทนนท์
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่โอ้ยคอยไปเอาของดี
เอียงอะของดี
จตุคามรามเทพผมได้นี่นะ
ฮะ
จตุคามรามเทพ
โอ้
มันรุ่นอีหยังละวะเนี่ย
รุ่นฟักลา
โอ้
ที่เอามาจากโลกอะว่าฟักที่หมดนี่นะ
โอ้ยรุ่นฟักลาบปะติ
แมน
เป็นตาแซ่บก็ บ้าหนัก
สิเอาไรปะไหนบอค่ะใหญ่ปะใหญ่กว่านี้เขาจะเคยพ่ายมาแล้ว
เต้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพัดไปก่อนมันสั่น เออ เอาพอแล้ว มาจากไหนกันละมือนี้นัดมาอย่างกันละคะ
อันวาสิมางานวันพยาบาลเนี่ยล่ะมา
งานเป็นพยาบาล
วันนัดรวมตัวกับเทยพยาบาล
ฮะ พยาบาลเป็นกระเทยกับมีบัดนี้น่ะ
แมนบ่เป็นกะบ่เป็นบ้าก็เป็นกระเทยนี่ล่ะค่ะเบิ่งเอาโลดไม่แต่แนวเดียวนี่ล่ะ
ตีโอ้ ยบัดได้แท้ว่าแม่นหลายอยู่แต่วิไลพยาบาลเด้อแต่นี่กับผู้ชาย รุ่นยี่สิบเอ็ดมีกะมีผู้ชายสามสิบสองเป็นกระเทยสามสิบเอ็ด
อันผู้หนึงน่ะสิกอมอยู่เนาะก็ยังว่าสิให้เป็นเบิร์ด
ฮะ อีกผู้หนึ่งกำลังเกียร์กอม
ว่าอยู่
เขามาเที่ยวแรกนี่มานี่นับตัวเลยเด้เพิ่นให้เลี้ยงเลี้ยงแถวเนาะเอ้ยมาผู้แรกอะสวัสดีครับหมดแล้วหมดแล้วคน
แม่นอยู่ ข่อยก็ว่าอยู่
แตกไปเดือนสองเดือนแน่หันแล้ว เห็นผู้ชายศูนย์โรงพยาบาลท่านยาลักเรียนแล้วน้ำมือเลี้ยงน้ำมือเลี้ยงโรงพยาบาลท่านยาลักคนสิเรียนเนี่ย
ไอ้ก็ฝากเมื่อนี่เพิ่นมาอยู่นี่เนาะก็ฝากเพิ่นเด้ออย่าปล่อยมาดูหลายชั้นใจสิละลาย
เออ มือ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 เขามาใหม่เพิ่นมาอยู่ข้างเรานี่ ก็จะเป็นโรงพยาบาลธัญรักษ์
แมนค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายว่าซั่น
แมน
อืมจะเรียกกระย่านย่านเขากระโดดเขามาหาเลยนะสถานพยาบาลมีแต่ผู้หญิงงามๆเนาะ
ก็จะ จะหุ่นจักบ่ว่าข่อยเฮ็ดจังได
เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้
ข่อยเปิดประตูเปิดหน้าต่างไว้ท่าพุ่นล่ะ ภาษาบ่ได้ออกมาจากเทือเนาะเฮ็ดจังไดสิได้เห็นผู้ชาย
เอ อสันตวัสดีเอามาสองคนบัดนี้เนี่ย มาสองคนบ่เฮามื้อเนี่ย
กับมาสองคนนี่ตัวคะ
เอาจังไดล่ะ
เอา
จังไดสมาคมคือสิหน่อยแท้
อันแม่แม่ผีบ่าวมาได้ใส่บัด
ปาดมีถูกช่วงไว้อีหลีเนาะนี่เนาะ โอ้โอ้ โอ้
โอ้โทษโทษโทษ
เหตุปานี่สิบ่ขอดก่อนกำหนด ปาดเฮ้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 
คอยที่ตัวลูกเด้
สมัยสิมักมวนตะหน่อยเนาะ
มัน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 เป็นการกระตุ้นพัฒนาการตัวเพิ่นว่า
แมนบอกว่ามันก็สิปวดพอเด้อ
เออ
เอาละ
เพิ่นว่าบ่ต้องนั่งโยกเก้าอี้ยากจะเด็ดอ่ะนี่
บ่ต้องนั่งโยกเก้าอี้ยากหรือว่ามาหาผัวและได้ลูก
เออ เมื่อเดียวปานนี่เลยบอก
ได้ลูก
มาหาซะแล้วสบัดเมื่อวานหาได้ไป
หาได้แล้วยางมาบังหันก็ได้
ได้อีหยัง
ได้อีก
ได้อีกมันสิมาหมานแต่คือโอ้ยหูจังสี
หมานค่ะหมาน
เอามาแบ่ง
มาตั้งแต่
แน่
ข่อยเนี่ยนะ
เมื่อวาน
ลูกไปว่าสิเอ็นเกตมาได้ก็ว่าเอ็นเกตจักเดียว
บ่แม่น
พวกแม่ยังอยู่อยู่
ขันมันเอ็นเกียรติมันสิว่าพาผู้ใดมีผู้ใดพาไปเที่ยว
อาปากอาปาก อาปากสอบตกมันด่าถ้าลุกอยู่อาปาก
ไหวตัวกระซัง
เออว่าเป็นอุบายอยากได้ความรู้นะอาจารย์ฉันได้เดี๋ยวนี้ไปออนรถเทศน่ะนะ
แมน แมน
แม่นสิได้เก่งๆ
มีสุรอบก็เอาสุรอบ
แมน เนี่ยเพิ่นสอนหน่อยก็คนมันเข้าใจดอกให้เพิ่นสอนผู้เดียวน่ะ
บ่คิด บ่คิดยากยากสอบก็บ่คิดยากคิดยากก็สิมาเรียนนี่ล่ะ
อันเจ้ากับทาแมนบอกความจริงเนาะ
เจ้าสบานจังสันจังสิข่อยยางผ่านมาว่าหันข่อยได้ไปได้ไอโฟนไหมสันดี
ไอศัตรูเขาแจกไอโฟน
ไอสตูดิโอเขาแจกไอโฟน
อุ้ยเป็นแต่ย่างไก่แต่ที่เนี่ย
เป็นอยากได้แต่เนาะบัดนี้
จนข่อยรวยว่าปรึกษาผู้ใด ข่อยรวยว่าเบิ่งบ้านเบิ่งเมียง
มันกับปรึกษาหอยเนี่ยถอเจ้ากันเลย
โอ้ยถูกไรกระต่ายโลด ได้ไอโฟนไหม
เพิ่งจะ ตี
ซื้อมาไอ
รุ่นไหนละบัดที่เนี่ย
ไอโฟนหกไอโฟนหกข่อยบ่เอาข่อย
ตี
เอารุ่นไหน
ซื้อก่อนเลย
ตี
ข่อยซื้อก่อนเขาเห็นเลยไอโฟนน่ะ
รุ่นไหนล่ะที่เนี่ย
รุ่น iPhone Infinity ซุ่มมุเจ้า
เป็นอะไรอยากได้แต่เนาะ
touch screen บ่ต้องนะจ้ารุ่นนี้ touch ตีนจ้า
โอ้ไม่กับเป็นตาทับสตีนนี่หรอกค่ะ
iPhone Infinity
กล่องชัดล้านเปอร์เซ็นต์บ่คะ
สัตว์ล้านเปอร์เซ็นต์เบื้องก็ได้เจ็ดสิบห้าทายลู
โอ้ยปึงดูเอ้ย
สามร้อยแปดสิบสององศา
เอ้ยเอ้ย ลงมาลงมาเซลฟี่มันก็น่ะ
เอาไหมเอาไหม
ฟี่เซลฟี่
เซลฟี่ เดี๋ยวจะสั่งไปล้างก่อน สามปีค่ะ
โอ้ยกล้องชัดจริงๆด้วย
ชัดจริงๆไหม
ชัดทันเลวชัดทันเลว ฟังได้ก็เอ้ยเข้ามาเนี่ย
มึง เขาสิไปใส่
เขาสิไปใส่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีพอตัวมา ฮัลโหลพ่อ
อุ้ย
โอ้ โอ้ไถหน้าพ่อพ่อครับครับครับ
อ๋อพ่อผมว่าเสียส่วนไปกินเหล้าอีแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ครับพ่อครับครับโอ้กระเทยไผว่าไผว่าผมกระเทยบ่แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นแล้วบ่แม่นสั่งคือหยังนี่ขี้แดกคือหยังสุกกระเทย ได้ครับพ่อได้ครับพ่อ เตะฟุตบอลอยู่ครับเตะฟุตบอลอยู่ อยู่สนามสุพัชราไสยพุ่นน่ะเดี๋ยวนี้ ครับครับครับแค่นี้จัดเดี๋ยวจัดการครับพ่อไถหน้าแป๊บเดียวครับพ่อครับครับครับสวัสดีครับ
ผู้ใดละหญิง
พอสั่ง แล้ว
เอาพอจะต้องพูดดิ
พ่อเนาะโอ้ยแล้วสั่งคือหยังเนี่ย
หมดแอบได้แอบดีเนาะ
เดี๋ยวมา
ไว้ปุเรียวบัดยามสิกลับไปเฮียน
เดี๋ยวมาสั่นบาสิทอกลับบ้านไปสันไทยตาหน้า
โกนหัวคนนี้เนี่ย
พอกับว่ากล้าบอก
เออ
เมียบ่ได้มาสั่นใส่เสียกันยาวซีสั่นบุญ ไถนะ
ดิฉันกับเงินคือกันนะครับพ่อไปบ้านพ่อถามสุธิภากันเอาหัวเบิดระบอกพะนะโอ้ยขอละเงินหลาย
พอฉันยังแต่งเมียไปอยู่คิดยากอยู่นี่เสียจังไหนถ้าขาเมียถามสอเขียนคิ้วหนูเนี่ยรู้สิวะ
หลักสอน
เขียน
กับเกิดยากเด้อ
แกคิวเมียมาลีเขียนในห้องน้ำคนนี้เพิ่นน่ะน่ะวางแผนไว้
รักเขียนในห้องน้ำ
โอ้ย
เป็นยังคะ
โอ้ย
อะ เมื่อยยังมาเป็นเบาหวานยังว่าเมื่อยฉันได้เนี่ยเป็นไฮโปไกซีเมียแล้วนะ น้ำตาลต่ำเขากับว่าท่านได้กินจะเป็นอืดจะเป็นอยากให้
เพิ่นมีหมองตรวจน้ำตาลบ่ครับ
คอย คอยไปโรงพยาบาลเจ้าสิว่าอีหยังเจ้าเจ้าเป็นเบาหวาน
ตี
ยังเป็นยังคะ
อันคอยไปโรงพยาบาลเนาะจักอันหมอเพิ่นกับจักอีหยังเนาะมาหัดแขนคอย
เออ
เจ๊ก็ดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะอยู่ที่บ้านยู่ยากกับบาน
เออ
ให้จังไหนล่ะครับบัตร
เจ๊น้อยไข้ออกเออไข้แน่
หมอเพิ่นบอกว่าบ่ค่าว่าเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดอีหยังหมอก็บอกอยู่เพิ่นว่าวัดความดันว่าซั่นความดันข่อยว่าหันร้อยห้าสิบ
ตีไอ้
หลายบ่เอ่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข่อยไปโรงพยาบาลเพิ่นก็บอกข่อยดิข่อยบอกว่าข่อยเป็นไข้ดิเพิ่นก็บอกเอาขึ้นเตียงครับว่าซั่นจับสองขาจังได้เอาประหลอดเสียบตาข่อยเลยเนี่ย
เพิ่นบอกว่าจังได
ตามาเป็นแต่ไม่แห้งแท้
จังว่าแล้วจังไดหมอบ้านไหนผู้วัดประหลอดทางนี่ฮะ เพิ่นคือสิเรียนมาเนาะ
แม่นแม่น
จังว่าข่อยบ่เคยเห็นดิ
มือหนึ่งข่อยไปตรวจภายใน
เออ
อย่าว่าซั่นว่าซี่เถอะ
เออเอาเจ้ามีภายในให้เขาตรวจด้วยฉันเดี๋ยวนี้เจ้าคือที่มาบอกไปทั่วแท้
หมอกัน จะไปหาบอกไปทัวร์ตรวจภายในไปคุณหมอเอาคุณหมอลืมถอดแหวนบ่ว่าซั่น
เออ
บ่ไม่ครับหมอลืมถอดนาฬิกาว่าซั่น
โอ้ย
ซาแมนเนาะ
ไปลูกซีบแล้วมันก็ต้องเป็นไปธรรมดา
เออ โอ้ยบอกน้ำมูเจ้านี่ น้ำบักยักอีหลีแท้เดี๋ยวนี้
นี่อย่างน้ำบักจับ
ลวดลาย
จะแม่นลวดลาย
อืมอีหลีล่ะ
บอกกับเจ้ากับมิแต่ยุ่งไข่ใส่
แม่หยังขนุ่มไข่ใส่ขนาด
น้ำเน่า
โอ้ยกูอยากตักน้ำอาบเด้ทีเนี่ย
เป็นอย่างไรคะตักน้ำอาบ
บอกบ่ลงเลย
โอ้ยอุปกรณ์การเกษตร
รถไถติจ้า
ควาย
เดี๋ยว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 เบาไปเบามาเจียวหมากฝรั่งสันนิดเดี๋ยวนี้
ไม่ยังราคาหมากฝรั่ง
ติดตีน
อ่ามัน
โอ้ยซุมมือนี่เบากระยุตะกลางน้ำ
ตี
ไม่ยังราคาบอกอยู่กลางน้ำ
เฮ็ดจังได
บ่เขาทา
โอ้ยเจ้ากะเลย
รถท่าบักโดน
เบิ่ง ข่อยเอิ้นตุเจ้าสองคนมามื้อนี้สิให้มาใส่ เอ็ม โอ ยู
ว่าใส่เอ็มโอยูอีหยังอีก
ฮะ
ใส่เอ็มโอยูอีหยัง
ห่วยเขาประกาศเอิ้นพยาบาลกระเทยแห่งประเทศไทยมารวมตัวเป็นสมาคมหมดแล้วเอ้ย
มันจะ
จังว่าข่อยสิไปชงจดหมายไปโรงพยาบาลศูนย์อยู่ยังวะ อีหลีดิ
บ่มีดอกอยู่โรงพยาบาลศูนย์มาสิมีหยังสิ
บ่ บ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอก
เชื่อดอกเขาแอบไปซื้อ
เออ อีหลีอีหลีแม่นแท้ซุ่มมันพยาบาลผู้ชายอยู่โรงพยาบาลธัญลักษณ์หั่น
มาสิมีเราไปทั่วหลายปันเคยเห็น
เป็นหยังเป็นหยัง มันมีจังไดผู้มันใส่เสื้อสีส้มๆบางทีนะ
ไปเห็นอยู่แหมจะมาเขียนตัวข่อยดิ
อ่ะมันมันเป็นการแสดงนะครับมันเป็นการแสดง
ตายคัก
ลงเวทีสิบ่ถึง
โรงพยาบาลมะเร็งก็มีครับอาจารย์
ๆต้องถามก่อนว่ามีหรือเปล่า
มีหรือเปล่ามีมีไหมครับคุณอยู่ทางไหนนะ
มีไหมครับ มีไหมครับ
โอ้เพิ่นบายบายบอกว่าไม่มี
ไม่มีไม่มีชายแท้หรือเปล่า
บอกไปทัวร์จะได้บัตรที่เนี่ย
แมนอยู่เบิดแนวเบาพะนะ
เออเหมือนแนวบอกไปเบิ้งพุทธ
ก็แล้วก็ละเมียเบาหวานขึ้นอีกตั้งแต่
โอ้ผมมีแต่ผู้เป็นเบาหวานเนาะ
เออ
เป็นเบาหวานกินก็กินไปทั่วทีบดิ
ตีกินนี่ยังบ่กินไปทั่วที่กินแต่ผู้ชาย
หาบอกว่า
ว่านนี่อยากรู้เพราะว่าไปใส่คุณพิธีก่อนค่ะ
ไปใส่มากครับหนูว่า
ว้ายไปหาผู้ชายกินน้ำปฐมบันเทิงศิลป์พุ่นล่ะ ไปเลาะเบิ้งหมอลำ
กันย้อนแม่นเนาะ
เออเลยบ่ได้มาน้ำบูบ่มาดอกยู่เดียนหายาก
มามาซอยกันเลย
เอออย่าเป่า ว้าย เพิ่นเตือนให้ลงเออ เพิ่นเตือนให้ลงบัดเออ
เป็นหยังล่ะ เพิ่นสิไล่เขาลงแล้ว
โอ
จะมาเสี่ยวไม่ไปข้างสิจะจังจะว่าให้ข้างมันไหม
้ ผู้ใดสีไรลงอะไรบ่ลงที่เดี๋ยวนี้
แม่นอยู่
เฮ็ดจังไหนจังสิลงเสือ
ใบม่วงๆหมดแล้ว
โอ้ย
ว่าเอาเด้อไปซีโนคา
กะเซแม่นมาหาเงินคักนอ
โอ้ยว่ามาหาจังใดไปแสดงอยู่กลางเส้นทันได้สามพันบาทคุณน่ะ
ก็ยังว่าอยู่นี่ก็สิบ่ได้หลายกออยู่บ่
เอออยู่อยู่ดีคนยางผ่านไปผ่านมาจังได้จังบัดจกกระเป๋าจักเทื่อเดี๋ยวนี้ ก็โจกเข้าไปแล้วกระเป๋าขาดจังที่เดือนนี้
เพราะแต่ถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกได้ไปยังก็ซื้อไอโฟนมาคันถ่ายอยู่
โอ้จังว่าเนี่ยตากล้องกับบ่มีคนสวยคนงามขึ้นเวทีปานเนี่ย
แม่นอยู่ ข้อยก็ว่าจังซั่นล่ะ
จังไดจังไปเลาะทายแต่ทั้งไตมิตรซุ่มผู้หาย
อืม บอกให้ไผล่ะ
มื้อนี้กับท่านเดี๋ยวแต่งหน้ามาอยู่
ฮะ ว่าให้พิธีกรไม่ได้พูดให้ใครนะครับผม โอ้ยข่อยซุ่มเสียงเหลือเกินเอ้ย
เอ้า คนเราเป็นเบาหวานเพื่อจังเด็ดจังสิเศร้าก็เป็นยางเบิ้งได้เป็นหยังตีจักหน่อย
เออไปไปไปหาเพิ่นมีแนวให้แต่เศร้าเบาหวาน
อ่ะไป
ข่อยหู้อยู่ได้เอ้ย
อู้หยังล่ะ
โอ้ยเป็นยังกู
เฮ็ดจังไดจังสิเศร้าเบาหวาน
เฮ็ดจังได
เจ้าเอามีดปาดคอแล้วบริจาคให้เพิ่นเบิดโตเลย เศร้าคักๆมานี่
โอเคครับการเสียงปรบมือกับตลกชุดแรกช่วงแรกนะครับกับทีมงานพุทธรักษาวาท